สวัสดีครับกลับมาพบกับ Just One ทุกวันพุธนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วครับที่ตลาดขึ้นมาแล้วก็มาพักตัวนะครับพักตัวก็ถือว่าเมื่อวานก็พักตัวบวกเล็กๆนะครับวันก่อนนี่ลบไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับหลังจากที่ขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย นะครับสูงสุดรอบนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นิดหน่อยนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บวกลบนั่นเองนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงไปนะครับภาพหลักของตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับก็ให้ดูที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไหนๆก็ผ่านขึ้นมาแล้วนะครับผ่านแนวต้านสำคัญตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่ควรลงไปต่ำกว่านะครับไม่ควรลงต่ำกว่าหรือถ้าดีหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ยืนได้แต่จริงๆแล้วถ้าดูในรายนาทีนะครับดูในรายนาทีสังเกตว่าสัญญาณดีๆเนี่ยต้อง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ถ้ายืนได้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันหกร้อย อีกทีหนึ่ง นะครับโดยสรุปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า วันนี้ถ้ายืนได้น่าสนนะครับหรือร้ายหน่อยไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับหรือถ้ารอบนี้จะยังมีโอกาสไปได้ก็คือห้ามต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับเอาไว้เป็นกำหนดเป็นกลยุทธ์ว่าถ้าดูตลาดเนี่ยก็ดูตำนองนี้ไปก่อนนะครับส่วนจะผ่าน หนึ่งพันหกร้อย หรือไม่ในรอบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันซึ่งถ้าเกิดนับคลื่นทาง Elliott เนี่ยนะครับหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะไปทดสอบ high เดิมแถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับนะถ้า Elliott Wave เนี่ยก็คือกำลังขึ้นใน wave ห้าย่อยนะครับของ wave หนึ่งใหญ่นะครับนั่นหมายถึงว่ายังมี wave สองใหญ่ลงมาอีกทีเหมือนกันฉะนั้นง่ายๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า วันนี้อ่าหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า วันนี้ต้องยืนได้น่าเล่นนะครับหรือร้ายหน่อยไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ภาพหลัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้ามต่ำกว่านะครับถึงจะดูดีนะครับก็มาเข้าที่หุ้น Just One นะครับสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ แอล ไอ ที นะครับไม่ perform นะครับก็ไม่ขึ้นนะครับแถมค่อยๆไหลลงจนกระทั่งหลุดแนว stop loss ไปนะครับประมาณ สี่จุดสองสี่ นะครับตรงนั้นรู้สึกว่าลงไปถึงหนึ่งรู้สึกลงไปต่ำกว่า สี่จุดสอง ด้วยซ้ำนะครับฉะนั้น แอล ไอ ที เราก็คัดไปนะครับไม่ถือไว้นะครับถ้าหุ้นที่ไม่ขึ้นเนี่ยหุ้นตัวอื่นขึ้นมีเยอะแยะเหมือนกันแต่ แอล ไอ ที ไม่ขึ้นถือว่าเราผิดทางต้องยอมไปก่อนนะครับเก็งกำไรก็เป็นตามเกมนะครับ one stock for one game สัปดาห์ที่แล้ว มาว่ากันสัปดาห์นี้นะครับ one stock for one year เลยนะครับนั่นหมายถึงว่าให้ถือยาวอาจจะไม่ถึงหนึ่งปีก็ได้แต่สำรองไว้เผื่อไว้ประมาณสักหนึ่งปีนะครับ one stock for one year ซึ่งเป็นหุ้นที่ เน้น นะครับก็ไม่อาจจะเล่นรอบถ้าใครเล่นรอบเป็นก็เล่นรอบได้นะครับใครเล่นรอบเป็นก็เล่นรอบได้แต่ถ้าเกิดใครเล่นไม่เป็นก็ถือลงทุนนะครับระยะกลางถึงยาวขึ้นไป วันนี้เราเอาตัว เจลนะครับ นะ General Engineering นะครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกจะเป็นชื่อเจนนะครับนะฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจล นะครับ ราคาปิดเมื่อวาน ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ ค่อนข้างจริงๆแล้วไประหว่างวันไปถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า เหมือนกันนะครับเกือบถึงหนึ่งบาทเมื่อวาน นะครับสังเกตนะครับผมให้ดูสัญญาณเมื่อวานแท่งเทียนอาจจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงหรือว่าแท่งเทียนค่อนข้างใหญ่สังเกตนะครับพฤติกรรมเนี่ยแท่งเทียนถ้าเกิดอ่านแท่งเทียนเนี่ย จะเห็นว่าพฤติกรรมเนี่ยแท่งเทียนสีเขียวๆเมื่อไหร่นะครับหรือว่าแท่งใหญ่ๆเมื่อไหร่เนี่ย วันต่อไปจะเป็นแท่งแดงนั่นหมายถึงว่าวันนี้อาจจะเป็นแท่งแดงหรือพักตัวนะครับหรือบางทีอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับย่อลงมาบ้างโดยรูปแบบแล้วเนี่ยโครงสร้างแบบนี้เนี่ยถ้าย่อลงมานะครับก็ไม่ควรจะต่ำกว่า ไฮที่เคยทำไว้ในรอบก่อนหน้านั้นก็คือประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับหรือถ้าเกิดดูจะให้ร้ายจริงๆก็คือโลเมื่อวาน นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับซึ่งก็เป็นระดับของ เอส เอ็ม เอ สิบ วัน นะครับซึ่ง เอส เอ็ม เอ เนี่ยสังเกตนะครับเป็นภาวะกระทิงนะครับ นะครับ เอส เอ็ม เอ เพิ่งเรียงตัวแล้วยังมีโอกาสที่จะฉีก ไปได้มากกว่านี้นะครับฉะนั้นการแกว่งตัวใดๆก็ตามที่มีการอ่อนตัวนั่นหมายถึงว่านิสัยแล้วเนี่ยถ้าเกิดแท่งเขียวแล้วจะมีแท่งแดงตามมาหรือว่าอ่อนตัวตามมาเนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าสอง น่าจะรับได้นะครับน่าจะไม่หลุดนะครับน่าจะไม่หลุดหรือร้ายหน่อยเนี่ยคือไม่ควรไม่ควรจะต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดแปด นะครับฉะนั้นถ้ามีอ่อนตัวลงมานะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเก้าหก อะไรก็ตามหรือว่า ศูนย์จุดเก้าสอง ในแรงนี้น่าสนใจ นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับแล้วแกว่งตัวตรงนั้นเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยไม้สุดท้ายเนี่ยเอาไปร้อยกว่าล้านหุ้นเหมือนกัน นะครับฉะนั้น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ถ้าเปิดมาแล้วไม่หลุดเนี่ยก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อได้พูดง่ายว่า support ผมให้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้าสอง เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับในแรงนี้ถ้ามีราคาให้นะครับกรณีที่เกิดเปิดกระโดด นะครับ high เมื่อวานมัน ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับอาจจะ ศูนย์จุดเก้าแปด ศูนย์จุดเก้าเก้า ตรงนั้นก็ซื้อได้หรือเอาง่ายๆเลยถ้าซื้อลงทุนหนึ่งปีอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง ถึง หนึ่ง บาทเนี่ยถ้ามีในแกว่งในแรงนี้จะเป็นการพักตัวอะไรก็ตามเนี่ย นะครับ ถือเก็บไว้ได้หาจังหวะซื้อเก็บไว้นะครับซื้อเก็บไว้นะครับจำไว้อย่างเดียวคือระยะนี้ถ้าเห็นราคา ศูนย์จุดแปดเจ็ด นั่นคือ stop loss นะครับทีนี้เป้าหมายสองบาทถ้ามองในภาพนี้เนี่ยมองไม่เห็นหรอกนะครับว่ามาจากไหนแต่เราคาดหวังว่าจะขึ้นได้ไกลๆเนื่องจากสัญญาณของ เอส เอ็ม เอ เป็นกระทิงนะครับรูปแบบของ เอส เอ็ม เอ แบบนี้ลองไปดูหลายตัวนะครับหุ้นหลายๆตัวที่เป็น เอส เอ็ม เอ แบบนี้เริ่มมาแบบนี้จะไปได้ไกลหลายตัวมากนะครับโดยเฉพาะหุ้นเก็งกำไรหลายตัวมากนะครับฉะนั้นผมให้เป้าหมายอยู่สองบาทคือมาจากภาพใหญ่ ภาพนี้ครับ เราได้เห็นแล้วถ้วยกาแฟนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยจะหวังแบบมันจะมีโครงสร้าง U ตัวเล็กๆนะครับเราหวังว่าจะขึ้นไปเป็นตัว U ตัวเล็กๆแต่ถ้าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยผมเห็นถ้วยกาแฟสีขาวๆไว้หนึ่งถ้วย การที่จะขึ้นไปถึงระดับสองบาทบวกลบแถวๆนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของเรียกว่าหูถ้วยกาแฟนั่นแหละที่จับกาแฟที่จับถ้วยนะครับนะฉะนั้นลักษณะรูปแบบ price pattern แบบนี้เนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทำให้ครบเป็นหูจับถ้วยกาแฟนั่นเองนะครับหรือก็เป็นตัว U ตัวเล็กก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะมองนะครับก็คือพูดง่ายว่า U ใหญ่ผ่านไปแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นไปทำ U ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นเองนะครับฉะนั้นเป้าหมายก็คือสองบาทบวกลบซึ่งจะไปมากกว่านั้นหรือไม่นะครับเราค่อยไปพิจารณาอีกทีนึงแต่จากตรงนี้เนี่ยจากระดับไม่ถึงหนึ่งบาทแล้วขึ้นไปถึงสองบาทเนี่ย ถือว่าให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าพอสมควรสำหรับการถือหุ้นตัวนี้นะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้เรามองตัวเจลนะครับแนวรับแนวแนวรับแนว cut loss ตามนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ศูนย์จุดเก้าสอง ซื้อได้นะครับถ้าเห็นต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดแปด เห็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด โยนนะครับ cut loss ไปไม่เอาเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้ดูจากลักษณะของอาการแล้วเนี่ย น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อได้มากกว่านะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าตัวเจลนะครับจะไป cut loss หรือว่าจะขึ้นไปข้างบนนะครับนะแล้วจะมีตลาดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันในสัปดาห์หน้าอีกทีนึงเหมือนกันนะครับก็ตามที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่าตลาดควรจะเล่นยังไงนะครับสำหรับสัปดาห์นี้คงฝากไว้เท่านี้โชคดีครับ
UOBKayHian Your trusted financial partner.